สวัสดีครับผมอ้นครับจากร้านอ้นเพื่อนเกษตรครับเข้าสู่ช่วง prime time ของ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมะยงชิดแล้วนะครับวันนี้ก็ มาแนะนำว่า สิ่งที่จะต้องทำในช่วงนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ติดไฟเพราะว่าผมตั้งแต่ปี 64 ไม่เคยสนับสนุนให้เกษตรกรติดไฟแล้วครับเพราะว่า มันถามว่าได้ไหมได้แต่ว่า มันอาจจะไม่คุ้มเพราะว่าเรื่องของสภาพอากาศด้วยสภาวะโลกเดือดนะครับมันก็จะไม่คุ้มสำหรับการที่เราจะต้องไปทุ่มงบประมาณลงไปกับ ค่าไฟค่าหลอดไฟอย่างพุ่มนี้ก็3หลอดต่ำๆนะฮะไหนจะยาอีกไหนจะคนฉีดอีกนะครับก็ จะสิ้นเปลืองโดยที่มันไม่คุ้มซะทีเดียวเพราะอากาศมันร้อนติดลูกครับติดลูกอยู่แต่ว่ามันจะสลัด จะไม่คุ้มแต่ถ้าเป็นรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นมหาชนนะครับก็จะ มีลักษณะของการที่ว่า ติดเยอะ ทีนี้ก็อยู่ที่ปลายทางนะครับว่า สวนใครสวนมัน มีทางออกทางระบายของใครก็ว่ากันไปอ่ะเข้าเรื่องครับ ระยะนี้ครับก็อยากให้โค้ดอัพมาใกล้ๆอันนี้ซูมได้ไหมฮะ ซูมได้ไหมฮะ อันนี้มีลักษณะของสองอาการร่วมครับ มีทั้งตาใบและตาบอกตาดอกพร้อมกัน นี่ มีแนวโน้มว่าจะเป็นตาใบแต่เนี่ยเหมือนจะเป็นตาดอก น่าจะเกิดอาการดอกแซมใบอาหารไม่พอ นะครับนี่ อย่างช่อนี้ก็ ใบ แน่ๆถ้าไม่ฉีดกดไว้อ่อนไว้เนี่ยครับ นี่ตาใบ จะเป็นตาใบแต่ถ้าเกิดฉีดกดก็คือว่าใช้ ไม่ให้เขาบ้าใบเนื่องจากว่าต้นเนี้ยเขาอยู่ริมน้ำเกินไปนะครับ อันดับแรกเลยครับตัวนี้นะ เน้นตัวกลางสูงครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวกลางไม่จำเป็นต้องเป็น0 52 34เพราะว่าฟอสฟอรัสเนี่ย มันทำให้ เขาเรียกว่าพืชมันใช้ไม่หมด ใช้แค่นี้พอครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเราฉีดฟอสฟอรัสกันเยอะทุกปีอยู่แล้ว แค่นี้ครับเพียงพอครับไม่ต้องไปเวอร์วังอลังการครับแคลเซียมโบรอนครับทางด่วนเติมอย่างนิดอย่างละหน่อย แต่สำคัญครับสำหรับพืชตระกูลนี้นะครับแคลเซียมโบรอน ลองแล้วก็เสริมตัวยูเมเตอร์ครับอนุภาคนาโนตัวนี้ใช้ได้ครับก็จะทำให้มันมีอาหารในการที่จะไปเลี้ยงช่อดอก ไปเลี้ยงตาดอก แล้วก็ผมจะใช้เนี่ยประมาณ5ตัวสำหรับชุดบำรุงนะครับ ซิงค์ ตัวนี้ ช่วยตอน หน้าหนาวอย่างนี้ กลางวันร้อนแดดแรงกลางคืนหนาวหนาวจัดช่วงหนาวยาว ช่วงแสงสั้นตัวนี้นะครับซิงค์นีโอซิงค์เนี่ยจะช่วยได้รวมถึงอีกตัวหนึ่งซีวิว ใช้อยู่ประมาณ 4-5 ตัวนี้ครับสำหรับชุดฉีดพ่นทางใบนะครับทางดินตอนนี้หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยก็จะใช้เป็นพวกสูตร ตัวกลางสูงก็ได้8 24 24ก็ได้ครับ หรือจะเป็น99 29ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ถนัด แต่ถ้าแบบว่า มีช่อดอกออกมาแล้ว เริ่มมีการติดผลอ่อนแล้ว สูตรเสมอได้เลยครับ จัดสูตรเสมอได้เลย ไม่ต้องกักครับมะยงชิด ไม้ผลเนี่ยไม่ต้องกักก็ฝากไว้ครับสำหรับชุดบำรุงช่วงนี้ ปลายธันวาจะเข้าคริสต์มาสแล้วเราจะ Jingle Bell Jingle Bell กันแล้วนะครับ ก็ ต้องจัดแล้วครับ เพราะว่าช่วงของเขาแล้วครับมะยงชิด ยังไงก็ ก่อนท้ายคลิปเนี่ย ถ้าเกิดท่านใดมีคำถาม หรือว่ามีข้อสงสัยก็ฝากข้อความทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ เราก็จะไปตอบคอมเมนต์ทุกท่านทุกคนเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ Facebook YouTube TikTok ฝากเลยทุกอันเลย แล้วก็ขอบคุณคนที่มาคอมเมนต์เวลาที่มาซื้อของที่ร้านครับ ลูกค้า walk in ต่างๆ ที่เข้ามาบางคนก็ดู Google Map แล้วก็เข้ามาก็มี ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องมะยงชิดเนี่ยประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ครับผมวันนี้สั้นๆครับสำหรับช่วงการดูแลมะยงชิดครับ สวัสดีครับ